สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งกับวิชาสังคมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่องเครื่องหมายรับรองสินค้านะคะ เด็กๆรู้หรือเปล่าเอ่ยว่าเครื่องหมายรับรองสินค้าเนี่ยคืออะไร ใช่แล้วล่ะค่ะ เครื่องหมายรับรองสินค้านะคะ ก็คือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกให้ทราบถึงคุณภาพและมาตรฐานสินค้าและบริการนั้นๆค่ะ ที่หน่วยงานภาครัฐเนี่ยได้กำหนดเอาไว้ สำหรับเครื่องหมายที่หนึ่งนะคะ เครื่องหมายมอก เครื่องหมายมอกเนี่ยเป็นเครื่องหมายที่แสดงสินค้าที่ได้มาตรฐานจากการผลิตค่ะ คำว่ามอกย่อมาจากมาตรฐานการผลิตเครื่องหมายมอกนะคะ มีทั้งหมดสองแบบค่ะ คือเครื่องหมายมาตรฐานทั่วไป และเครื่องหมายมาตรฐานบังคับค่ะ และนี่คือภาพตัวอย่างสินค้านะคะ ที่มีเครื่องหมายมอกรับรองค่ะ เด็กๆดูจากภาพนะคะ ภาพที่หนึ่งคือภาพอะไรเอ่ย หมวกกันน็อกนั่นเองค่ะ ภาพที่สอง เครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็ภาพที่สามเนี่ย น้ำปลาค่ะ ต่อมานะคะ เครื่องหมายที่สองนะคะ เป็นเครื่องหมายเฉพาะด้านความปลอดภัยค่ะ เป็นเครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์ด้านความปลอดภัยในการใช้งานค่ะ ก็เด็กๆดูจากภาพตัวอย่างนะคะ ได้แก่เตารีดค่ะ แล้วก็พัดลมนั่นเอง นะคะ นอกจากเครื่องหมายที่รับรองด้านความปลอดภัยแล้วเนี่ย อีกเครื่องหมายหนึ่งก็คือเครื่องหมายเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ เป็นเครื่องหมายรับรองสินค้าที่มีคุณสมบัติรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเอง ดูจากภาพตัวอย่างนะคะ ก็จะมีหลอดไฟนะคะ แล้วก็ตู้เย็นด้วยค่ะ เครื่องหมายต่อไปนะคะ เป็นเครื่องหมายประหยัดไฟเบอร์ห้าค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องหมายที่เด็กๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ เพราะว่าเครื่องหมายนี้เนี่ยมักจะอยู่บนพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติประหยัดไฟค่ะ ดูจากภาพตัวอย่างนะคะ ก็จะมีแอร์ค่ะ แล้วก็หม้อหุงข้าวด้วย สำหรับเครื่องหมายต่อไปนะคะ คือเครื่องหมาย โอท็อป ค่ะ เป็นเครื่องหมายมาตรฐานสำหรับผลิตภัณฑ์ชุมชน มักจะอยู่บนผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ได้มาจากภูมิปัญญาของชาวบ้านในชุมชนนั้นๆค่ะ เด็กๆดูภาพตัวอย่างนะคะ เช่นพวกตะกร้าหวายนั่นเอง เครื่องหมายต่อไปนะคะ เครื่องหมายฮาลาลค่ะ เป็นเครื่องหมายที่ใช้กำกับสินค้าของอิสลาม ซึ่งรับรองโดยสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะ และเครื่องหมายสุดท้ายนะคะ เครื่องหมายอย.ค่ะ เป็นเครื่องหมายที่ใช้กำกับสินค้าสำหรับการบริโภค ที่ผ่านการรับรองจากคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ เด็กๆสามารถสังเกตเครื่องหมายอย.ได้ตามผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปทั่วไปเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมตามล่าหาเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้ามาให้เด็กๆได้ทำกันค่ะ โดยเด็กๆเนี่ยจะต้องสำรวจอุปกรณ์หรือข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้า แล้วถ่ายภาพส่งมาให้ครูทางไลน์กลุ่มชั้นป สี่ ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันหลังปีใหม่นะคะ Happy New Year ค่ะ